ภาพการทำหน้าที่ประธานกฐินสัมฤทธิ์ของเด็กเก่งและดีได้สร้างแรงบันดาลใจให้แก่บุคคลทุกวัย หนึ่งในนั้นคือน้องเกรซ เด็กหญิงพิมพ์ทองอมรเทียน แม้เป็นเพียงเด็กหญิงตัวเล็กอายุ 9 ขวบ แต่น้องเกรซกลับคิดสร้างบุญใหญ่ ด้วยการขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่เป็นประธานกฐินสัมฤทธิ์บ้าง ซึ่งท่านทั้งสองก็ตอบตกลงในทันที น้องเกรซ ประธานกฐินสัมฤทธิ์ต้นแบบแห่งความดี แสงยามสายของวันส่องลอดแนวยอดไม้ตกลงกระทบผ้ากฐินที่น้องเกรซเป็นผู้อัญเชิญในขบวนกฐินสัมฤทธิ์ที่กำลังมุ่งหน้าสู่อุโบสถวัดเขาลาดวนาราม ตำบลห้วยแห้ง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ส่งให้สีของผ้ากฐินแลดูงามจับใจใครหลายคนให้รีบชักชวนเพื่อนที่อยู่ข้างๆมาร่วมขบวนเวียนประทักษิณในช่วงสายของวัน
สุขใจเหลือเกินสองมืออัญเชิญด้วยใจสกาว
แม้ทางที่ไป ทอดไกลแสนยาว จะก้าวเท้าเดินจนถึงปลายทาง
ขบวนกฐินนำโดยพระครูสมุสายทองปันดิโต เจ้าอาวาสวัดเขาลาดวนาราม อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากอุโบสถมาร่วมเวียนประทักษิณก่อนอัญเชิญมาประดิษฐานณบริเวณพิธี
ยิ้มสวยสดใส ด้วยใจชื่นบาน
ศาลาวัดเขาลาดวนารามในวันนี้แน่นขนาดด้วยผู้คนหลายวัย ไม่ว่าจะเป็นเด็กดี V Star จากโรงเรียนปริยัติธรรมวัดเขาลาดวนาราม โรงเรียนวัดเขาลาดวนาราม โรงเรียนวัดโคกกรุง และชาวบ้านในตำบลห้วยแห้ง ที่พร้อมใจมาร่วมสั่งสมบุญกับประธานกฐินสัมฤทธิ์ตัวเล็ก แต่มีความตั้งใจอันยิ่งใหญ่ในการเป็นผู้นำความดี และเมื่อเสียงนำกล่าวคำถวายผ้ากฐินดังขึ้น หลายคนขยับมองมายังต้นเสียงใสๆ เมื่อเห็นว่าน้องเกรซเป็นผู้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐินด้วยตนเอง ยิ่งสร้างความประทับใจให้บังเกิดขึ้นแก่ทุกคนในศาลาวัดเขาลาดวนารามแห่งนี้
อิมังมะยัง ภันเต
อิมังมะยัง ภันเต
สะปะริวารัง
สะปะริวารัง
กฐินะจีวะระทุสสัง
กฐินะจีวรทุสสัง
สังฆัสสะ
สังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ผ้ากฐิน
ผ้ากฐิน
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
กราบนมัสการหลวงพ่อค่ะ วันนี้หนูรู้สึกดีใจมาก ที่หนูได้มาเป็นประธานกองกฐิน เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่หนูได้มาเป็น ประธานกองกฐินค่ะ ขอบคุณหลวงพ่อมากนะคะ ที่มาให้หนูได้เป็นประธานกองกฐินนะคะ หนูเอาบุญมาฝากหลวงพ่อและทุกคนที่ดู DMC นะคะ
กราบนมัสการหลวงพ่อค่ะ หนูชื่อว่าน้องพราว พี่สาวหนูเป็นประธานกฐินวันนี้ แล้วปีหน้าหนูก็จะ เป็นประธานกฐินก็ด้วยค่ะ แล้วก็ ขอให้ หลวงพ่อ เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ สาธุ
ขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อที่ได้ให้โอกาส เป็นผู้จุดประกายความคิดในเรื่องทอดกฐินสัมฤทธิ์จนวันนี้ลูกสาว ได้มีโอกาสได้เป็นประธานกฐินสัมฤทธิ์ในวันนี้ ขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงและอนุโมทนาบุญมายังผู้ชม DNC ทุกท่านทั่วโลกครับ
ก็ขอขอบคุณนะครับในวันนี้ผมรู้สึกว่า ยินดีเป็นอย่างมากที่ได้มีโอกาสนะเห็นคณะชาวกฐินในวันนี้ เป็นเจ้าภาพที่มีอายุน้อยมากที่สุดนะครับมาเป็นเจ้าภาพกฐินที่วัดเขาลาดพนาราม ผมก็เป็น ผู้หนึ่งที่อยู่ในวัดนะครับประจำอยู่ที่วัดเขาลาดพนารามแห่งนี้ ก็เคยมารักษาศีลนะครับประจำตลอดพรรษา แต่ออกพรรษามาปีนี้รู้สึกว่า ดีมากครับมีชาวคณะกฐินเดินทางมาเป็นเจ้าภาพนะครับที่วัดเขาลาดพนารามแห่งนี้ รู้สึกว่าปลาบปลื้มยินดีเป็นอย่างมาก
เพราะฉะนั้นเด็กทำให้ดูแล้ว ผู้ใหญ่ก็อย่าได้นิ่งนอนใจ อย่าให้วัด ต้องขาดกฐิน นะฮะให้ทุกวัดมีกฐินสัมฤทธิ์ทำตามที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกว่า จองตั้งแต่ต้นปี ปีหน้าจะได้ไม่มีกฐินตกค้างนะก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งขอเจริญพร
ภาพในวันนี้เกิดขึ้นด้วยแรงบันดาลใจที่ได้เห็นการสร้างความดีของบุคคลอื่น ก่อตัวเป็นความตั้งใจแล้วต่อยอดด้วยความกล้าอันยิ่งใหญ่ พร้อมด้วยแรงสนับสนุนจากคุณพ่อคุณแม่และเหล่ากัลยาณมิตรรอบข้าง วันนี้เราทุกคนจึงได้เห็นน้องเกรซก้าวมาเป็นประธานกฐินสัมฤทธิ์ผู้นำความดีได้อย่างสง่างาม และพร้อมที่จะเป็นต้นแบบแห่งความดีให้แก่บุคคลอื่นต่อไป